สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ทุกท่านป๋ามดอยู่ยาวลำเพลิน Official ด้วยความเคารพอย่างสูง เช้านี้พาชมบรรยากาศ อากาศครึมๆ ฝนตกด้วยครับ เมื่อคืนนี้บ้านแพงก็ตกเกือบทั้งคืน นี่ครับบรรยากาศเช้า เวลา 07.00 ตื่นเช้าครับผมก็ ไม่รู้ไปไหนก็มาที่โดมถ่ายให้แฟนคลับ FC ดูยามเช้า คงยังไม่มีใครตื่นนะครับผม บรรยากาศ สุปตาหรอ สวัสดีครับพี่ตุ้ย ตุ้ยนอนเหรอ
โอ้ยตี
นอนหลับไหม
ตีสี่ตีห้าครับ
อ๋อทำไมนอนตีสี่ตีห้า
ฝนตกต้องดูของคุมคุมโน่นคุมนี่
เหรอ
ครับดูดูแลด้วยครับฝนมันตกแรง
อ๋อต
โทษทีนะครับ
ตกทั้งคืนเนี่ย เมื่อคืนผมกลับก่อนนะ
โทษ
เลิกกี่ทุ่มฮะเมื่อคืนเนี้ย
โอ้ดึกอยู่
ครับผม อ่าอ่าไม่รบกวนนอนตามบายครับผมสวัสดีครับ บรรยากาศครับ
มันหัวแค่นะโอ้ยยังว่าซื้อไว้ไม่ข้าวนี่
อะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีอาจารย์ทุกคน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สิงโตสิงโต
สิงโตคำราม
อาหารสิงโต
อาหารสิงโตสวัสดีอาจารย์บุตรครับ
ครับครับสวัสดีครับผม
ตื่นเช้าทุกเช้าเลยนะ
เงินทองครับ
มือทำกับข้าว
เอ้ยแต่แต่ครับแต่แต่มันตื่นพอเวลาตื่นก็ต้องตื่นครับ
เหรอตื่นกี่โมงเนี่ยอาจารย์
ครับผม เพิ่งตื่นนะครับ ประมาณจากหกโมงครึ่งนะครับ
ตื่นพอๆกันอ่ะผมก็ตื่นมาเนี่ยเช้าเช้ากาแฟ
ครับผม
ครับ
พ่อรูปหล่อขวัญใจ
กินกาแฟไหมครับ
ผมตื่นมาได้กินกาแฟครับ
ขวัญใจขวัญใจเพศเดียวกัน
มา
อีมดก็ว่าไป
ไม่ใช่ ก็จริง ๆ อะเขาหมายปองอยู่หลายคนเหมือนกัน จริง อันนี้เนื้อผมเช้า
อะไรนะ
เนื้อ
พี่ลาบครับ
ลาบเนื้อใช่
ขออนุญาตครับทำความสะอาดหน่อยครับ
เอออะไรอาจารย์พิจิตรสวัสดีครับอาจารย์ครับโอ้ตื่นแต่เช้าอาจารย์พิจิตรเมื่อคืนเลิกกี่โมงอาจารย์
เราตีได้ตีซี่ครับอาจารย์พิจิตรครับ
นะ
มาทำความสะอาดหน่อยนิดหน่อย
ตีหนึ่งเหรอเมื่อคืนเนี่ยเหรออ๋อเนี่ยอาจารย์นะครับเราหนุ่มโสดหนุ่มโสดครับ แฟนก็ไม่มี
ต้องทำเองครับ
ทำทุกอย่างทำเองหมดแล้วอาจารย์พิจิตรเราบรรยากาศบ้านๆเลยเนาะนี่ทำเองหมดเลยดิ
บ้านเลย ทำเองฮะซัก
แฟนไม่มีอะเนาะ
นั่นแหละโสดมาหลายปี
เอ๊ะ
ไม่มีใครเอา
โสดมาแล้ว ฮะ
ไม่มีใครเอา
ไม่ใช่มีใครเอาอาจารย์ไม่มีเวลาให้เขาอาจารย์ไม่มีเวลาให้เขาเพราะว่าอาจารย์ต้องเดินสายไง
เรามีแต่ไปกับไปนะฮะ
เออ ก็เดินไปเรื่อยเงินเก็บอย่างเดียวเลยอาจารย์ประจิตเรา
โอ้เก็บไม่ไม่มีที่เก็บเลยครับ
มันก็เก็บไปเรื่อย
มันไม่มีเก็บ
นี่ซักเองนะอาจารย์
สักเองครับ
เอาเลยอาจารย์ขอบคุณมากครับ เนี่ย คือชีวิตอ่าอาจารย์นักดนตรีของเราก็ เนี่ยฮะทำเองทุกอย่างแล้วก็เป็นคนโสดด้วย ปีจะจะพอปีนะมาอยู่เนี่ยอาจารย์
ใช่ฮะเนี่ยออกภาษาก็ครบ
จะพอปีใครมาก่อนเนี่ยผมกับอาจารย์อะ
ที่มดมาก่อนผม
เหรออืมนี่ครับ อาจารย์นักดนตรีของเราครับ ผมโสดนะ
กระเพาะอย่างเดียวประมาณนี้ต้องกินเบาหวานครับ
คลิปนี้ก็ถ่ายบรรยากาศเบื้องหลัง อาจารย์บุญเนี่ยเอ่อพ่อครัวตัวอย่างเลยเนาะ
อะไรครับ
อาจารย์บุญอะพ่อครัวตัวอย่างเลย
ที่เขาแล้วครับลาบครับ
ขอให้ใครซื้อมาเหอะกับข้าวทำได้หมด
อาจารย์เราให้ซุปมือนะฝึกซุปมือนะครับ
อันนี้เป็นเป็นอะไรเป็นเป็นเนื้อหรือเป็นอะไร
ลาบจะมือขึ้นนะครับ
เป็นอะไรอะ เป็นเนื้อว่ะ
ครับผมวันที่เพิ่นว่าจะไปให้ลาบสุกนะครับ
อะไรนะ
ลาบสุกครับ
เหรอสุกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยังครับ ยังไม่ไปคั่วอยู่ครับ
เหรออ้าวเมื่อคืนนี้เขาซื้อมาเมื่อคืนนี้ก็
ครับ
อ๋อนี่อะไรฮะอาจารย์
ที่ทานนมครับนมปังครับ
เรากินกาแฟยัง
ครับ กินแล้วครับ ถ้าต้มนมปังอะ
อ่า อ่าอ่าเนี่ยนี่ครับบรรยากาศ
รัตนศิลป์แก๊สแก๊สแก๊สเดียว
อากาศยามเช้าครับผม คงไม่มีใครตื่นนะครับผมมาถ่ายดูเอ่อวิวทิวทัศน์ไปก่อนครับแฟนคลับ FC ครับผม
ครัว พี่มันข้าวก่อนครับ
ฮะ
กินข้าวด้วยกันครับ
อ๋อ
ไม่ผมเนี่ยแป๊บนึงครับ
เช้าไม่ทานแล้ว
มาเดี๋ยวเราเดี๋ยว
เมื่อคืนป่ะ เมื่อคืนนี้ป่ะ ฮะ
ใช่
เนี่ย เมื่อคืนมาดูนี่เมื่อคืนเนี่ย
นะครับ
ช่องเมื่อคืนนี้ป่ะ
ไม่ครับ ไอ้นี่ผมดูคลิปคลิปบอสถ่ายคลิป
อ๋อ อันนี้ยังมีปลาอยู่อ่ะเนี่ย
กับของ มีอยู่ครับ
หลังเนี่ย
มี
มียังอยู่มีอยู่นะ
ครับ
ให้จับปะ
ได้ครับ
ไม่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 
มันจับมันไม่ได้ มันตัวเล็ก
เหรอตัวใหญ่หมดแล้วใช่ไหม
ครับ มันก็ไม่หมดหรอกครับ แต่มันเหลือไม่เยอะ
ไม่ ตอนนั้นได้เยอะไหมตอนที่เอา
โอ้เยอะเยอะ
เหรอ
ครับ
เอาไปไหนไม่รู้กินกัน
เอาไปปล่อย ปล่อยก็มี
ปล่อยที่ไหน ปล่อยที่
ปล่อยวัด
เหรอ
ปล่อยบึง ปล่อยวัด
เหรออืม
เนาะ
เออเนี่ยวันนี้เราทำข้าวกินกันเองไง
บอกครับ
ฮะ
เขาบอกเขาเตรียมไว้ด้วยนะครับเพื่อมีครับ
อะไรนะ
เผื่อมีเขาเตรียมไว้นะครับ
เดี๋ยวมาเนี่ย
ครับสำรองไว้เสื้อครับ
อันนี้ก็ก็เดี๋ยวซ้อมเมื่อไหร่เริ่มซ้อมเมื่อไหร่
ก็ที่มันเริ่มแล้วบ่ครับผม
ฮะ
ผมที่เล็ก
ยังยังยังไม่ยังไม่บอกเนี่ย
ครับที่เริ่มแล้วมั้งครับ
ซ้อมเลยใช่ไหมอาจารย์ก็ต้องอยู่ดิ
จังหวะครับกระบงบึงเหตุการณ์
เออ
ครับ
นี่ครับบรรยากาศเอ่อข้างหลังฮะ ที่พักของอาจารย์นักดนตรี
ตัวปกนี่ธรรมดาครับ เนาะ
อะไรนะ
มันก็บ่มันก็บ่สะอาดมาแล้วเนาะธรรมดา
ครับ ครับผม
ไม่ได้สะอาดเท่าไหร่
อืม
ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่นะครับฝนตกมาซื้อมันก็เลยได้กินมันดำนะครับ ถ้าผมมาตกนี่ผมผมก็สะอาดอยู่
บอกว่าไวครับ
นะ
อย่าพูดไวพูดเร็ว
อ่าเอาครับบรรยากาศหลังเวทีฮะแบบอ่าถ่ายกันเองฮะอาจารย์นักดนตรีนี่ก็นี่ก็โอ้โห นี่ก็อยู่มานานแล้วเนี่ยแฟนก็ไม่มี แต่ขวัญใจเพศเดียวกันไงอย่าเมาแล้วกันเขาบอกแล้ว อย่าเมาเอาครับแฟนคลับ FC ครับด้วยความเคารพอย่างสูงป๋ามดอยู่ยาวครับผมกดติดตามป๋ามดนะครับบรรยากาศเช้าๆ ขององค์กรของเราครับสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยการนำของบอสโจโยมนินทร์ซอนุชสวัสดีครับ